สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTAGamer เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม FIFA ออนไลน์เหมือนเดิมนะ FIFA Mobile ครับผม ทางฝั่ง EA นะฮะ มาวันนี้เราจะมา เปิดแพ็คนะฮะนี่ผมมันสายเปิดแพ็คอยู่แล้วทุกคน <laughs> เปิดฟรีนะ <laughs> ไม่มีตังค์เติมครับท่านผู้ชม เพิ่งหัดเล่นนะเกมนี้ก็ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะสำหรับ FIFA Mobile นะฮะมาดูกันฮะ พอดีผมเตะภารกิจเก็บเหรียญที่ว่า ได้ 1,100 1,010 เหรียญเนี่ย มันเปิดตรงนี้ได้เว้ย มันเปิดได้ครั้งละ100นี่มันก็ได้ตัวอยู่แล้วนะตัวหนึ่งนะ แต่ไม่รู้จะเป็นนักเตะ สีเงินสีทองสีแดง แล้วก็มีลาฮิม STERLING นะสีม่วง มาดูกันเลยฮะ ถ้าใครเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเฮ้ยนี่คืออะไรวะ6โอ้โห ได้68นะท่านผู้ชม สีเงินนะฮะ68นี่เป็นการ์ดเงิน เป็นการ์ดเงินนะฮะ มีการ์ดเงินการ์ดทองการ์ดแดงนะฮะผมก็ เพิ่งหัดเล่น ในภาคนี้นะฮะมา ดูกันยังงงๆนะ ลุ้นไปพร้อมกันแล้วก็ศึกษาไปพร้อมกันนะฮะสำหรับ FIFA Mobile เรา มาครั้งที่2นะฮะ ครั้งที่2นะฮะ จะได้ไหมนะฮะ ขอนักเตะสีแดง5อะไรวะ มันเปิดได้6ครั้งแหละท่านผู้ชมมันจะถอยลงเรื่อยๆเลยหรือยังไงวะ ได้บอล นักเตะทองนะฮะเมื่อกี้ มาครั้งที่3ครับ เราจะได้นักเตะสีแดงไหมนะแล้วก็ ม่วงเลยนะ <laughs> ถ้าเป็นไปได้นะอยากได้ลาฮิม STERLING นะฮะ แม่งก็พวกมาโคร้อยสี่น่าจะ ถอยลงเรื่อยๆนะโอ้โหกาเมโล ตัวที่2ฮะ ซ้ำครับ มีซ้ำด้วยนะฮะ <laughs> สุดเกินครับแบบนี้ มาครับเปิดยาวๆครับคลิปนี้ สำหรับ FIFA Mobile แล้วนะฮะ โอ้โห3นับถอยหลังนะท่านผู้ชมนะโอ้ใครว่า J17 กูนะฮะ นี่ไงผมงงตรงนี้แหละมันคืออะไรวะ นี่ไง ถ้าได้แบบขึ้นมา3มันจะการันตีอะไรสักอย่างนี่แหละคิดว่านะ ไปครับ ไม่ได้นะฮะ ไปครับ เปิดรัวๆครับ ไปครับ มาไหมนะสักตัวนี่ไงครับ ถ้าแบบนี้คือได้นักเตะแดงนะ ไม่แดง แดงขึ้นไปนะจนถึงม่วงเลยนะ โอ้โห ทีมอะไรวะ โอ้โห เรียบร้อยนะ ค่า84นะฮะ ชื่ออะไรมัน ผมไม่รู้จักนะท่านผู้ชมนะ ผมไม่รู้จักนะฮะ หรือครั้งหนึ่งหรือเปล่า นี่นะ ได้คนนี้นะ นี่เลย เอเดน เอเดน <laughs> อะไรสักอย่างเนี่ยท่านผู้ชม ผมไม่ค่อยรู้นักเตะนะ ถ้ามันมาเยอะขนาดนี้รู้แต่ตัวดังๆนะ พวกซีเนียร์พวกอะไรเนี่ยรู้จัก แต่ว่าพวกโนนนี่ <laughs> พวกไอ้นี่ไม่ค่อยรู้นะ อ่านไม่ค่อยออกนะ ขอโทษด้วยนะท่านผู้ชมนะ ไปครับ มาอีกไหม วืบวับมา ไม่มา เฮ้ย อะไรวะ นี่มันเหลือ2เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ เฮ้ย ไอ้ได้ไอ้เนี่ยวะ โอ้โห CB เนี่ย เฮ้ย ได้ไอ้นี่คืออะไรวะ คืออะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะท่านผู้ชมนะ เปิดให้หมดเลย เหลือ300ครับ ถ้าใครรู้หรือว่ามี แนวทางยังไงก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะฮะ ไปครับ เปิดเลย เหลือ300 มันน่าจะให้วนกลับ อ๋อ มันเปิด6ครั้งแล้วก็จะได้ไอ้นั่นมาครั้งสุดท้าย ไอ้นั่นเนี่ย ไอ้เหรียญอะไรเนี่ย เป็นรูปคนยืน3คน ไม่รู้เขาเอาไปทำอะไรนะ แต่เดี๋ยวนี่ไงมันจะรีกลับมาเหลือ6เหมือนเดิม อ้าว ซ้ำอีกแล้ว ไอ้นี่มา3 ครั้งที่3แล้วคนเนี้ย กาเมโลนี่ ไปครับ จะมาซ้ำไหม ขอนักเตะแดงมาเลย วืบวับมา ไม่วืบวับนะฮะ ไม่วืบวับก็จะได้เป็นพวก70กว่านะ60ถึง70นะฮะ เหลือ100เดียวท่านผู้ชม เปิดเลยแล้วกันครับ เปิดเลยแล้วกันครับครั้งสุดท้ายนะจะมาไหมนะ โอ้โหไม่มาครับแบบนี้69 <laughs> โอ้โห มาการเงินตัวแรกแล้วก็ตัวสุดท้ายนะมา นี่มันเป็นตัวนี้นี่มันเป็นตัวนี้เลยท่านผู้ชมมันสามารถเอาไปทำอะไรได้วะ เดี๋ยวออกไปดูนะฮะ เอาไปทำอะไรได้อ๋อนี่ไงครับ มัน เอาไปแลกนักเตะนะฮะแสดงว่าเปิด6ครั้งนี่ มันจะให้การันตีแน่นอนคือนี่เลย นี่ไงผมมีอันนึงมันเนี่ย มันจะให้การันตีนี่นักเตะคลาส80ขึ้นไปเนี่ยจนถึง ลาฮิม STERLING นะฮะ อ๋อมันให้การันตีเลยนะฮะ แสดงว่ารอบนี้เราจะได้2ตัวนะฮะแบบนี้โอ้โห ถือว่าคุ้มนะสำหรับผมนะ <laughs> เพราะนักเตะมันหายากนะท่านผู้ชมนะ ถ้าไม่เติมนะนักเตะมันหายากนะเกมนี้ผมว่า ต้องขยัน ต้องหมั่นทำภารกิจเนี่ย ไปเลยครับ ลาฮิม STERLING มาเพราะงั้นก็มาโกร้อย เอาคาร์ดสูงๆไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ไปครับ ได้แน่นอนท่านผู้ชมโอ้โหมาแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะซ้ำ โอ้โห มีซ้ำเลยท่านผู้ชม โอ้โห มันล็อกหรือเปล่าวะ มันล็อกหรือเปล่าท่านผู้ชม โอ้ซ้ำอ่ะท่านผู้ชม โอ้เกินไปครับเอ โอ้โห ตัวอื่นมีเยอะแยะนะท่านผู้ชมนะ เอาต่ำกว่า84ก็ได้อะขอแค่ไม่ซ้ำอ่ะโอ้โหซ้ำ ซ้ำนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวไปดูนักเตะกันนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเก็บไว้เอาไปเปิดเบส ไออะไรวะเบสไอคอน สะสมไว้นะฮะนี่ทีมของผมนะนักเตะที่มีนะฮะ <laughs> นี่นะฮะซ้ำนะฮะไม่รู้ใครครับ ก็ นักเตะผมก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับเจอกัน EP หน้านะท่านผู้ชมสวัสดีครับ